สวัสดีค่ะพระอาจารย์และหนูก็มาครั้งแรกนะคะม,มีคำถามหนึ่งค่ะที่หนูเคยถกเถียงกับเพื่อนก็คือว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็เป็นคนโสดมาตั้งแต่เกิดน,นะคะมไม่เคยมีแฟนเลยอย่างเงี้ยค่ะในขณะหนูเนี่ยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรนะคะแต่ว่าครา้งนี้เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้แบบ มีความสุขก,กับเรื่องความรักตลอดมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนหนูก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีความรักมันคือการมีกรรมฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดเรื่องการมีคู่ครองดีกว่าเพราะว่ามันเราควรจะตัดกรรมทุกทุกสิ่งที่เราทำแม้แต่ว่าพ่อพ่อแม่มีเราก็คือกรรมของพ่อแม่เรารู้จักใครมันก็คือเกิดจากการอาจจะมีกรรมต่อกันมาฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะตัดกรรมของเราโดยการที่เราไม่ควรจะมีคู่ครองอืหรือแม้แต่คนที่แบบมีเป็นสามีภรรยากันบางคู่เนี้ยก็มองเห็นว่าการไม่มีลูกก็คือการตัดกรรมเช่นกันอย่างเงี้ยค่ะห,หนูก็เลยสงสัยว่ามันก็นโหดร้ายขนาดน,นั้นเลยเหรอคะอื <laughs> กับการที่แบบว่าเอ้ยเราเป็นเราก็คือเป็นผลผลิตแห่งกรรมเลยเหรอแล้วเราก็ต้องตัดกรรมด้วยการที่ไม่ต้องมี คู่ครองแล้วนี้เราก็ไม่ต้องรู้จักใครใหม่สิคะจะได้ไม่ต้องมีกรรมต่อกันไปเรื่อยๆเางนี้หนูก็แค่สับสน้ะก็อยากจะปรึกษาอยากจะสอบถามว่าพระอาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูยำแจ้งหน่อยค่ะขอบคุณค่ะคนมันเข้าใจเรื่องกรรมผิดนะอมันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่รอบรู้เรื่องกรรมมันคิดเหมือนพวกนิครณน่ะนะเขาคิดว่าแค่แค่ร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเขาก็เลยบอกนิครณเขาจะคิดว่า ยืนเฉยๆนะแล้วกรรมจะไม่เกิดอย่าก้าวไปข้างหน้าอย่าก้าวถอยกลับยืนนิ่งๆเขาประพฤติวัดในการยืนไม่นั่งไม่เดินไม่นอนยืนอย่างเดียวเขาบอกเดี๋ยวกรรมจะหมดนี่เห็นนะแต่มันมองไม่เห็นใช่ไหมว่าขณะที่ยืนอยู่เฉยๆใจมันก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นนะอมองไม่ครบไนงะ <c oughs> ไอ้นี้ก็มองไม่ครบเหมือนกันคิดว่าไม่มีลูกแล้วหมดกรรม <c oughs> กรรมคืออะไร เจตนาเป็นกรรมพระองคบอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมโยมไม่มีลูกโยมก็ยังไปนรกได้ต่อนะไม่ใช่ไม่มีลูกแล้วฉันไปสวรรค์นแน่นอนโหนนรกยังคอยอยู่นะ,ะเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะไม่ใช่เรื่องมีลูกอย่างเดียวนะกินอาหารนี่ก็เป็นนะภาษาทางตาก็เป็นนะภาษาทางหูก็เป็น นิธานะสัมภาวะแห่งกรรมเหตุเป็นดานเกิดของกรรมเกิดเพราะผัสสะผู้ใดกล่าวอย่างนี้เชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงสมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตําหนิไปด้วยนะทุกภัสสะเป็นเหตุให้กรรมเกิด <c oughs> <c oughs> การจะดับกรรมให้มาทําความเข้าใจในผัสสะ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีผัษส,สะปะเลโตคือเป็นผู้มีผัาส,สะบางหน้าเข้าใจผิดในผัาส,สะสําคัญว่าผัาส,สะเป็นเราดังนั้นภาษะไม่ใช่ของเราลูกตาก็ไม่ใช่ของเราหูจมูกลิ้นกาใจมันเป็นท่าตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะเมื่อเราเข้าใจกรรมแล้วเราก็ปฏิบัติต่อกรรมคือขันทั้งห้านี้อย่างเป็นระบบนะ เช่นว่าเวลากินก็จะกินพอดีไม่กินอิ่มจนทำให้เกิดทุกขเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัดใช่ไหมและไม่ทำให้หิวจนเกินไปเป็นการทรมานตนให้ลำบากก็จะเป็นการกินอย่างพอดีคือโภชเนมัตตัญญาเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยการฟังการเห็นก็จะมีการควบคุ่มอายจตนะ ว่าจะไม่ไปฟังไปเห็นในสิ่งที่เป็นอกุศลนะจะทําในสิ่งที่เป็นกุศลเพราะเรารู้แล้วว่าผลของกรรมมีสัตว์ทากรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นกู้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป <c oughs> ยมฆ่าสัตว์บ่อยเจอเป็นฆ่าเจอเป็นฆ่ายมลองทําสิวิปปฏิสารความเดือดร้อนใจจะเกิดขึ้นมันจะเกิดความกังวล ยมเป็นเราสัมภาษณ์ในพวกมือฆ่าเนี่ยฆ่าวัวฆ่าโคฆ่าปลาเนี่ยมันฆ่าทุกวันเนี่ยมันไม่สบายใจหรอกมันฝันร้ายมันอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะไม่มีความสุขในชีวิตย,ยมโกหกตลอดโกหกเรื่อยๆพูดคําเป็นโกหกเป็นโกหกตลอดใครจะคบเราเขาเกี่ยวข้องกับเราปั๊บเดียวเขาก็ไม่กล้าคบเลยนี่โกหกตลอดเวลาเลยนะคาพูดเชื่อไม่ได้นะ ระยมขโมยตลอดขโมยตลอดมันก็ไม่ได้เดี๋ยวร้อนใจแน่นอนนั่นคือเมื่อเรารู้จักกรรมจริงๆแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติต่อกรรมอย่างถูกต้องด้วยมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางพอดีนะมีคู่ครองก็เป็นอริบุคคลได้ผู้ชอาก็ตัดกับช่างไม้นะเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีการให้ทานคือละความตระหนีอันเป็นมนทินนะ,ะมีฝ่ามือนชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่คลองเรือนโสดาบันก็อยู่ครองเรือนได้มีสินห้าเพื่อนของพ่อนางมิกษสาลายินดีในภรรยาของตน ตายแล้วได้ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุธิ์ก็ปรินิพานในภพนั้นได้เห็นนะสัตว์สามารถปรินิพานจากกามภพได้โสดาบันประเภทเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์ข่าวเดียวซึ่งเป็นภพที่เป็นกรรมภพแล้วหลุดพ้นโสดาบันประเภทโกลังโกละก็อยู่ในกามภพแล้วหลุดพ้น กลับมาสู่สกุลคือตระกูลของมนุษย์2อถึงสคราวนะอ่าแลงนั้นจากการรมภพหลุดคนได้มีเยอะแยะนะอริยบุคคล <c oughs> กรอบแค่ไหนอย่างไรโสดาบันวางได้แค่ไหนโยมต้องรู้จักนะถ้าโยมรู้จักคุณธรรมโสดาบันนะทำไว้ให้แล้วคู้มือโสดาบันถ้ายมรู้จักเนี่ยโยมจะเห็นเลยว่ามันไม่ยาก แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักคุณธรรมโสดาบันเราก็ได้แต่เดาเอาคิดเอาโสดาบันอริบุคคลคงอย่างนี้คงอย่างนี้เดาทั้งนั้นน่ะหรือฟังคนโน้นคนนี้มาแต่ไม่เคยฟังพระพุทธเจ้าตัดว่ายังไงนี่คือความพลาดของชาวพุทธนะนี่เป็นอย่างนี้เข้าใจนะขอกาศครับอาจารย์ครับเชิญครับอยากจะขอสอบถามครับว่าอย่างเรื่องอย่างคนทั่วไป ยังต้องใช้ชีวิตปกติยังทำงานยัง uh huh. อยากมีครอบครัวอยากมีคู่ครอง uh huh. จะมีแนวะทางปฏิบัติยังไงให้สมคว uh huh. ามต้องการในเรื่องทางเหล่านี้ครับก uh huh. ารทำงานาการมีคู่ครองครับขอบคุณครับพระศาสดาตรัสบ,บอกว่าคนเราจเจริญทั้งสองทางได้จเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสก,กรรมกรทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษขณะเดียวกัน ก็จเจริญด้วยศรัทธาศีลส,สุตตะจาคะและปัญญาคนคนนั้นต้องรู้ว่าเขาควรศรัทธาใครถ้าเกิดขึ้นมาในโลกแล้วไม่เคยได้สดับในคำตถาคตจะไม่รู้ว่าควรศรัทธาใครก็จะเที่ยวไปฟังคำสอนคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆดังนั้นอันดับแรก <c oughs> คนคนนั้นต้องมีศรัทธาในตถาคต ศรัทธาสัมปทาผู้เจ้าชี้มาที่ตถาคตเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตนะและคําสอนของตถาคตถ้าเชื่อการตรัสรู้แล้วต้องเชื่อคําสอนด้วยนะไม่ใช่เชื่อการตรัสรู้อย่างเดียวแต่คําสอนไปฟังคนอื่นนี่เข้าจะให้ผิดอีกใช่ไหมศรัทธาต่อมาศินนะ ศิลคือข้อประพฤติกายดีวาจาดีซึ่งคารวะทั่วไปที่มีบุตรภรยาข้าทาสกรรมกรพวกนี้ก็คือมีศิลห้ายมก็ทำงานได้ศิลห้าก็ไม่ได้ขัดแย้งกับการทำงานในชีวิตแต่อย่างใดนะได้ไม่ครบทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเรียกว่าเป็นผู้จับชววยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย นะข้อนี้ยังไม่ได้ได้สี่ข้อเอาสี่ข้อก็ยังดีโยมได้สามข้อแรกก็ได้สัมมากัมมันตัในมรรคแปเป็นหนึ่งข้อละเดี๋ยวข้ออื่นมันจะค่อยๆตามมาเองเป็นอย่างนี้สุตตะยังต้องรู้ว่าสุตตะคือคำสอนของใครที่ควรสั่งสมมากศรัทธาเขาแล้วต้องสั่งสมสุตตะคือคำสอนของเขาด้วย ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะต้องมีคําของตถาคตไว้เสพครบไว้ฟังไว้อาา่านจาคะอันที่สี่การสละการแบ่งปันการละความตระหนีในใจนั่นเองบุคคลผู้ไม่ละความตรหนีแล้วเนี่ยเหตุเกิดมันเยอะแยะเลยการทะเลาะบอกแวง้งการทะเลาะวิวาทเกิดมาจากความตรหนีทั้งนั้นนะ นั้นสังคมจะไม่ผาสุขถ้ามีธรรมคือความตระนี่ดังนั้นความตระนีมันจะเป็นมนทินในจิตนะพระองค์จึงให้รู้จักสละด้วยการมองจิตว่าเพื่อละความตระนี่ดังนั้นการที่คนคนหนึงสละเนี่ยวางจิตหลายแบบมากพระองค์แจกแจงไว้คนบางคนเนี่ยให้เพราะว่า เห็นว่าเขาจะให้เราตอบก็ให้ให้เพราะหวังผลในทานมีจิตปลูกพัน์ในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไปหรือทำเพื่อความสบายใจปล้มใจปิติใจสมนัตใจสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้ความเป็นอริยการวางจิตแบบนี้ยังเป็นฝักฝ่ายแห่งกุตุชน ยังเป็นอาคามีคือเป็นผู้ที่ต้องกลับมา <c oughs> ดังนั้นจารค่าการให้อย่างนี้คือต้องมุ่งไปที่การละความรดีีภายในจิตนะต่อมาข้อปัญญาเราจะทำงานได้ดีเนี่ยต้องมีปัญญาละนิวรณ์ห้าละนิวรณ์ห้าให้ได้นะ นิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นอยู่แล้วยอมจะทำงานแล้วง่วงจบเลยนะจะทำงานแล้วฟุ้งซ่านก็ไม่ได้เรื่องแล้วยอมจะล่างหนังสือแล้วฟุ้งซ่านคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ล่างหน้าเดียวก็ล่างไม่จบจิตตั้งมั่นดีๆล่างแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะสมาธิต้องใช้แน่นอนกับทุกคนในการทำงานอยู่แล้วดังน,นั้นนิวรณ์ห้าต้องละกมามฉันทะ พยาบาทยมคิดพยาบาทเครียดแค้นใครทำงานไม่ได้ทำงานไปเดี๋ยวคิดไปพยาบาทคนนั้นะหยุดแล้งานไม่ได้ทำแล้วมานั่งคิดจะแก้แค้นมันยังไงจะทำยังไงให้อะไรยังไงใช่ไหมประโยชน์ไม่เกิดปัญญาไม่เกิด,ดนางพระองค์จึงตรัสนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องทุปัญญาทำปัญญาให้สามใครละนิวรณ์ห้าได้ ปัญญาแล่นปัญญาเร็ปญญเวปัญญากว้างขวางปัญญาภัยบุญปัญญาทุกประเภทจะเกิดอยากเป็นคนมีปัญญาฝึกละนิวรณนะ์ห้าเดี๋ยวปัญญามาเองไม่ต้องวิ่งหาปัญญาละสิ่งโสกปกเครื่องคลุมออกซะครูเจ้าเปรียกเหมือนเครื่องคลุมบุรุษเอาผ้ามาคลุมเนี่ยโยงผ้ามาคลุมหัวทั้งหมดเนี่ยโยมจะเห็นอะไรไหมไม่เห็นนะแค่โยมดึงผ้าออกเอาเครื่องคลุมออกโยมเห็นเอง ไม่ต้องไปอยากเห็นอยากเห็นแต่ยังมีเครื่องคุมอยู่เลยมันจะเห็นได้ไหมเนี่ยนะ,อ,ะอ่น,น,นพระเจ้าอุปมาเรื่องนิวรณ์ท่าไว้เยอะมากเลยเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้นนไม่ให้ปัญญาเกิดเราอยากได้ลูกน้องที่ฉลาดอ้ยจะพัฒนามันยังไงส่งมันไปเรียนก็แล้วส่งมันไปทําอะไรก็แล้วส่งมันไปเรียนนิวรณ์ท่าก็ยังครอบงํามันอยู่มันก็โง่กลับมาอีก ทำยังไงดีผ่านไปหลายคอร์สแล้วมันก็ยังโง่กลับมาเพราะมันมีล้านิวรห้าไ,ได้ไหมอ่าอยู่กับบริษัทเฉยๆเนี่ยนั่งสมาธิลานิวรณห้าฝึกกันมาละห้านาทีสิบนาทีเดี๋ยวลูกน้องจฉลาดเองนะนี่เป็นอย่างนี้ลองเชื่อพู้เจ้าสักรอบเนี่ยแล้วเดินตามผู้เจ้าทําตามพู้เจ้าบุคลากรดีเองมีคุณภาพขึ้นมานเนี่ย สิ่งนี้ทำได้เลยในชีวิตประจำวันงานทางโลกก็ดีงานทางธรรมก็ดีดีหมดน,นี่แหละผู้เจ้าผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยสอนหมดโลกจะดียังไงจะเจริญยังไงทางธรรมจะเจริญยังไงนะพอได้ไหมหลุดพ้นได้ด้วยเลยนะพยายามทำความเข้าใจในเรื่องของกรรมนะเรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนี่ก็กระจ่างเลยและมิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆจะหมดไปนะแล้วการใช้ชีวิตจะสบายขึ้น <c oughs> จริงๆกรรมพระองค์ที่ตัดไว้เนี่ยพระองค์ตัดก็คือตัวขันทั้งสี่นั่นเองขันมีห้าขันคือธรรมชาติที่ สัตว์เนี่ยเข้ามาหลงยึดติดอยู่สัตตาสัตตาสัตสตานังเข้ามาหลงยึดบิญญาณหรือจิตเข้ามาหลงยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เข้ามาหลงยึดห้าตัวนี้ดูตัวเองเนี่ยดูตัวเราทุกคนมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเป็นอัตตาของเราเป็นตัวตนของเราร่างกายความรู้สึกสุขทุกเฉยๆเวลามีสุขก็บอกฉันสุข เธอทุกมีฉันมีเธอหมดเห็นนะเราจะรู้สึกว่าธรรมชาตินี้เป็นเราไม่งั้นคนมีความทุกข์มันไม่ฆ่าตัวตายนะมันคิดว่ามันทุกฉันทุกใช่ไหมเนี่ยยึดเวทนาเป็นตนคิดว่าตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนานี่คือสีแง่มุมที่สัตว์ทั้งหลายเข้ามายึดถือเรื่องเวทนายึดสัญญาคิดว่า สัญญามีในตนตนมีในสัญญาสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญานี่สีแง่มุมในการเข้ามายึดถือคิดว่าสังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขารคิดว่าวิญญาณเป็นตนนี่นะตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณอย่างนี้อุปทานเหล่านี้เป็นเหตุให้ตัวตนเกิดขึ้นนะ ระองค์บอกสี่ธาตุเนี่ยคือบิญญาณทิติฐานที่ตั้งของบินญ,ญาณนะบินญ,ญาณจะเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุเวลายอมนั่งสมาธิเนี่ยนะเมื่อกี้เรานั่งสมาธิเราอยู่กับอนาปานสติลมหายใจเข้าออกจิตหลุดไหมหลุดมีใครไม่หลุดไหมไม่มีหลุดหมดเลยหลุดแล้วไปไหนบ้าง รัศดดาหให้สังเกตหลุดแล้วไปไหนบ้างนะหลุดแล้วไปรู้สึกสัญญาไหมความจําได้ไหมรู้ไปสังขารไหมคิดปรุงแต่งไปเวทนาไหมรู้สึกสุขทุกบ้างเฉยๆบ้างพอใจไม่พอใจบ้างนะกลับมาที่รูปก,กายบ้างไหมกลับมาที่รูปบ้างบิญญาณหรือจิตจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้จึงเรียกว่าเป็นฐานที่ตั้งของวิญญาณทิติแปลว่าที่ตั้งวิญญาณทิติคือที่ตั้งวิญญาณไปดูที่พระองค์บอกพระองค์บอกว่าภพภพคือสถานที่เกิดของจิตเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพนะ จิตไปรับรู้หรือไปตั้งอาศัยไปมีทิติคือฐานที่ตั้งในสี่ขันนี้นะก็คือมีภพนั่นเองที่พระองค์ตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริตถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณอารมณ์นั้นนะหรือขันนั้นเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณเห็นไห วิญญาณไปตั้งอาศัยในสัญญาความจําได้หมายรู้สังการในความคิดปรุงแต่งเข้าไปตั้งอาศัยในเวทนาหรือเข้ามาตั้งอาศัยในลมหรือรูปกาย <c oughs> <c oughs> สี่ธาตุนี้นอกจากเรียกว่าวิญญาณถิติแล้วยังเรียกว่าพบพบคือสถานที่เกิดหรือสถานที่ตั้งอาศัยสถานที่ใช้รองรับในการเกิด ถ้าเมาล็ดพืชที่ปลิวไปตกไปในผืนนาแล้วงอกขึ้นเนี่ยเรียกว่าชาติการเกิดขนาดที่มีที่ตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยพบนิดเดียวนะ <c oughs> พอได้น้ําไปลดแล้วงอกขึ้นมามีเรียกว่าชาติน้ำเนี่ยพระองค์เปรียบด้วยนันทินันทิคือความเพลินนะ จิตรับรู้อารมณ์ปับ๊บเป็นภพรู้ต่อไปเป็นชาตินะมันเร็วมากนะจริงไหมเวลาเวลาจิตโยมเคลื่อนออกจากลมปุ๊บเนี่ยไม่ทันนะไปทันอีกทีตอนมันคิดไปนานแล้วอ่ามันเพลินไปนานแล้วนะผูกกับอารมณ์ไปแล้วงอกแล้วงอกเป็นต้นแล้วเพิ่งรู้ตัวอ้าวงอกแล้วเหรอใช่ไหม ไม่ทันตอนมเมล็ดปลิวตกใช่ไหมไม่ทันทำยังไงให้ทันพระองค์จึงบอกละนันทีละความเพลินให้เร็วขึ้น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 ดังนั้นอย่าไปกังวลว่าเรื่องเก่าเกิดอีกแล้วสงสัยจะละกิเลสตัวนี้ไม่ได้ช่างนั้นจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็ตามยาสนใจเนื้อเรื่อง สนใจว่าเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดาจะเนื้อเรื่องใดก็ตามมันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องมาเรื่อยแหละหรือจะเป็นเรื่องเก่าซ้ำๆก็ตามนะเรื่องเก่าซ้ําเพราะว่าเรามีอุปทานกับมันมากมันก็มาบ่อยธรรมดานะแต่มีมาแล้วงอกได้ไม่นานโดน ละนันทิซะก่อนโดนสติตัดไปนะดังนั้นการที่เราละนันทิแล้วกลับมาระลึกได้อยู่ที่กายเรียกว่ามีสติมีสัมปชัญญะเห็นไะหสติจึงเป็นการระลึกได้กลับมาที่ตรงนี้และมีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้นี่เป็นอย่างนี้เมื่อเราทำไปทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนะ การละนันทิจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนี้คือความก้าวหน้าของการประพฤติธปฏิบัติใช่นะถ้าใครละนันทิได้เร็วดุดกระพิบตาพระองค์ก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั่นคือพระองค์เอาความเร็วในการละชาติเนี่ยทำชาติให้สั้นลงเนี่ย ทำให้การผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ยมัน,ส,นสั้นลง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 เรื่อยๆเนี่ยเป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการภาวนาตรัสไว้กับพระอน,น์วะอานทน์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิกุนั้นดับไปได้เร็วดุดการกระพิบตาของคน อุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศอารมณ์สี่านนี้เป็นอารมณ์เกิดมาแล้วมันเป็นที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตามนะหรือทั้งชอบใจไม่ชอบใจก็ตามอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่พิกุนั้นดับไปได้เร็วดุดการกระพริบตานั้นจิตไปรับรู้เรื่องใดแล้วดับไปได้เร็วดุจกระพริบตา นี่เรียกว่า sea, อนินทรีย์พานาฉันเลยถ้าดับได้ทั้ง4ขันก็คือหลุดพ้นแต่ขณะดับได้ยังไม่ไม่หมดต้องเอาจิตมาเกาะกับกายไว้ก่อนแล้วดับนมามธรรมที่เหลือ3ตัว้คนทำแรกๆก็ไปคิดไกลไปอีกเพราะว่าอ้าแล้วอยู่กับกายไม่เพลินเหรอ จิตก็กําลังผูกติดกับอารมณ์ใช่ก็กําลังผูกติดถ้าไม่ผูกติดตรงนี้ก็คือหลุดพ้นนะแล้วมันหลุดพ้นหรือยังลนะ่ะมันยังไม่หลุดพู้เจ้าก็ให้ทําทีละสเตปอะทีละลาําดับน่ะแสงคิวพระเจ้าอยู่แล้วเห็นไหมออมันจะคิดเร็วอะคิดเอา้าแ,แล้วอยู่กับกายก็ไม่เพลินแล้วก็ผิดอีกอะไม่ใช่ผิดนะแค่อยู่กับกายให้ได้แล้วละความเพลินในนามธรรมอีกสามตัว คือเวทนาสัญญาสังขารแค่เนี้ยแค่นี้ก็ยากสุดๆแล้วนะโยมทำยังไงให้ความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดับไปดับไปดับไป,บไปทุกครั้งที่เกิดแค่นี้ไม่หมูนะแล้วดับแล้วไม่ใช่ไปคิดเรื่องอื่นต่อดับแล้วต้องเอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายหรือลมหายใจนี่หลักการเป็นอย่างนี้นะ แล้วถึงจะอาศัยตรงนี้เป็นวิหารธรรมเคลื่อนอยู่ได้และถ้าจะหลุดพ้นจะบอกอยากจะละความเพลินตรงนี้ได้เลยนี่เดี๋ยวค่อยมาละตรงนี้ดูว่าจิตเนี่ยมันดับตรงนี้เมื่อไหร่เกิดเข้ามาตรงนี้เมื่อไหร่ดับเกิดดับเกิดอยู่แค่นี้แต่อันดับแรกต้องทิ้งที่มันกําลังฟุ้งไปโอ้โหทั่วทิศทั่วแดนกว่ามันคิดคนมันคิดทั้งวัน,นะอะไอย่ ลราดูสิลรานั่งสมาธิเมือกี่มันไปปั๊บป๊บปั๊บป๊บไปตลอดเวลาเลยขนาไปเนีสร้างพบแล้วเห็นไหมสร้างการเกิดขึ้นแล้วทุกครั้งที่คิดที่นึกที่ดําริเรื่องใดเนี่ยพระอ,องค์บอกพบเกิดแล้วดังนั้นพบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตายแค่ร่างกายเท่านั้นนะ,ะการตายหรือการดับการหายไป ต้องนับเนื่องในเรื่องของจิตด้วยจิตหายจากกายไปนั่นคือกายตายคือกายดับนั่นเองหรือรูปดับนะะเพราะถ้าร่างกายตายจริงๆนะจิตไปเกาะอยู่ในอารมณ์ใดผู้เจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้นในขันทั้ง5เนี่ยสิ่งที่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือคือจิตหรือวิญ,ญญาณ ส่วนสี่ขันเนี่ยปล่อยบ้างยึดบ้างเยวดูง่ายๆนั่งสมาธิมันไม่ได้เกาะที่กายตลอดดังนั้นจิตสัตว์จะปล่อยกายบ้างจับนามนั่นโน่นนี่บ้างแต่จะไม่เคยปล่อยเรื่องจิตจิตนี้พุทธเจ้าบอกเลยว่าสัตว์ไม่เคยปล่อยการย,ยึดถือเลยพอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บจะจับดวงใหม่ตลอดตลอดเวลาอะไรจะจับดวงใหม่จับดวงใหม่ เราจึงรู้สึกว่าความรู้เราเนี่ยติดต่อเนื่องกันไม่มีขาดสายทั้งที่ความรู้นี้เป็นวิญญาณขันหรือเป็นจิตหรือมโนใจที่ไม่ใช่ของเราแต่สัตว์มาเพลินหลงยึดสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณนี้อยู่แล้วก็เข้าใจเต็มร้อยแล้วตอนนี้ว่านี้เป็นเราจิตเป็นเราพระองค์จึงตรัสว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ คือไม่เคยฟังคำตถาคตไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับตลอดการเลยอืมจึงไม่สามารถถอนอุปทานในสิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ออกมาได้ดังน,นั้นในพระสูตรนี้พระองค์จึงบอกว่ายึดกายดีกว่ายึดจิตหลงกายดีกว่าหลงจิตเพราะกายอันประกอบด้วยมหาภูตะธาตุสี่นี้ ยังพอจะเห็นความเสื่อมได้บ้างเมื่อเวลาผ่านไป 20, 30, 40, 50, 60, 60 100, ปีร้อยปีมหาพุธธาสีนิเสื่อมปุทุชนผู้ไม่ได้สดับอาจจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดได้บ้างในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาปูตะทั้งสีนี้แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตนี้มโนนี้หรือวิญญ,ญ,ญาณนี้ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนปู้ดูชนผู้ไม่ได้สดับไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับหรือจิตนี้ไม่ใช่เรานะก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันไม่เคยปล่อยวางเลยคือจิตแต่ร่างกายเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดบ้างเข้ามาบ้างหลุดบ้างเข้ามาบ้างนะนี่เป็นอย่างนี้อืม